เพื่อให้ทันสมัยหน่อยเนาะเรามารู้คำศัพท์ โอเคนะคะ ในช่วงเเกิด ภาวะ ตรงนี้นะคะ เกิดโรคระบาดขึ้นเนี่ย ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่เราจะต้อง เอ่อเรียนที่บ้านนะคะ เรียนที่บ้านเนี่ย มันก็มีคำศัพท์ที่มันไม่ได้ถูกใช้มานาน ครูขอใช้ว่าไม่ค่อยถูกใช้ กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง คำบางคำเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นมาเลย แต่จริงๆคำศัพท์พวกนี้มีมานานแล้วค่ะ แต่มันไม่ได้ถูกมาใช้ เพราะว่ามันไม่เกิดภาวะโรคระบาดเหมือนทุกวันนี้นะคะ โดยที่โรคคำแรกที่นักเรียนจะได้รู้จักนะคะคือคำว่าโควิด นะคะโควิดนะคะก็คือ coronavirus disease นะคะ มันเกิดขึ้นครั้งแรกตัวเนี้ย ตัวที่เขาค้นพบเนี่ยเมื่อปี ที่แล้วนะ ปีที่ผ่านมาคือ สองพันสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเลยย่อค่ะ เลยย่อคำว่าโควิดนะคะ ย่อเนี่ยค่ะ คำว่าโควิดเนี่ย โคอันแรกมาจากคำว่า corona นะคะ corona นะคะ C O นะคะ ใช้ capital letter นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นคำย่อต้องใช้ตัวใหญ่นะคะ ใช้ C O แล้วคำว่า V I ก็ย่อมาจากคำว่า virus นะคะ เอาตัว V I มานะคะ แล้วก็คำว่า D ตรงนี้ก็มาจากคำว่า disease ที่แปลว่าเชื้อโรคหรือโรคนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ coronavirus disease นะคะ สองพันสิบเก้า ก็เลยย่อเหลือคำว่าโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ปีที่เกิดมาตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าแปลภาษาไทยชื่อเต็มๆของเขานะคะ คือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า อันนี้คือชื่อเต็มๆของเขา ตอนนี้ถ้านักเรียนลองไปอ่านหนังสือพิมพ์อย่างที่ครูบอกค่ะ หนังสือพิมพ์หรือเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะได้เจอคำเหล่านี้ คำแรกนะคะก็คือคำว่า pandemic นะคะ ลงเสียงหนักพยางค์แรกนะคะ pandemic pandemic คืออะไร pandemic คำของมันแปลว่าโรคระบาดไปทั่วโลก เออโทษค่ะ โรคระบาดไปทั่วโลกนะคะ ก็คือหมายความว่าโรคที่เกิดขึ้น แล้วตอนนี้มันกระจายไปทั่วโลกละ อย่างเช่น โควิดนะคะ โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย ตรงนี้ถือว่าเป็น pandemic กลายเป็น pandemic ไปแล้ว เพราะว่าไปทั่วโลกเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นที่เมืองใดเมืองหนึ่ง เราจะเรียกตรงนั้นว่า epidemic คำนี้นะคะ epidemic นะคะ ก็คือโรคระบาดทั่วไปที่เริ่มเกิดและแพร่กระจายออกไปตามเมืองต่างๆมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นโรคนี้เกิดขึ้นที่อู่ฮั่นใช่ไหมคะ จากอู่ฮั่นมันก็ระบาดระบาดไปทั่วเมืองข้างๆ กระจายไปทั่วข้างๆ จนกระทั่งคุมประเทศจีนนะคะ ประเทศจีน และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็กระจายไปทั่วโลกก็กลายเป็น pandemic ซึ่งก่อนที่มันจะเป็น epidemic หรือ pandemic เนี่ย มันต้องเข้าสู่ยุคเราเรียกว่า outbreak Outbreak คืออะไร ไม่ใช่ out แปลว่าไม่ได้แปลว่าข้างนอก break แปลว่าหยุดนะคะไม่ใช่ outbreak นะคะเป็นคำคำใหม่มีความหมายว่าการอุบัติขึ้นหรือการเกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะอย่างฉับพลันอย่างแบบเฉียบพลันของของอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นโรคติดต่อนะคะที่ไม่ใช่เรื่องปกติ ในกลุ่มคนจำนวนเล็กๆก่อนในเมืองใดเมืองหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้กระจายออกไปนะคะคือเกิดขึ้นเป็นการระบาดเกิดขึ้นในกลุ่มกลุ่มหนึ่งก่อน พอหลังจากนั้นมันกระจายออกไปมากขึ้น เราจะเรียกว่า epidemic หลังจากกระจายไปมากขึ้นไปทั่วโลกเรียกว่า pandemic นะคะมันเริ่มจาก outbreak ก่อนนะคะในเมืองใดเมืองหนึ่งก่อน แล้วก็กระจายไปตามเมืองต่างๆ แล้วก็กระจายไปทั่วโลกนะคะ อันนี้ก็ศัพท์อันนี้อยากครูครูอยากจะให้นักเรียนจดเอาไว้หรือถ่ายหน้าจอหรือแคปหน้าจอ โทษค่ะโอ้เอาไว้นะคะ นะคะ เพราะว่าเป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะ อาจจะมีในข้อสอบนะ นะครูอาจจะเอามาตั้งเป็นในข้อสอบเป็นคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่ควรรู้ในปัจจุบันนะคะนะคะโอเคนะคะนั้นครูขอไปที่คำศัพท์อื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเนี่ยค่ะ ยุคตอนนี้นะคะ ยุคโรคระบาดเนี่ยนะคะอ่ามาอีกแล้วค่ะคำศัพท์คำนี้ค่ะคำนี้ออกเสียงว่า plague นะคะ plague plague เนี่ยเป็นคำทั่วไปเลยนะคะแปลว่าโรคระบาดคำของเขาเนี่ยแปลว่าโรคระบาดเลยนะคะ disease ก็คือโรคติดเชื้อนะคะโรคที่มันติดเชื้อนะคะ ต้องมีเชื้อโรคแล้วก็ติดจากคนสู่คนเราจะเรียกว่า disease นะคะ illness illness แปลว่าความเจ็บป่วยนะคะ sickness ก็คือการป่วยไข้นะคะ ปวดไข้ปวดหัวตัวร้อนปวดเมื่อยตามตัวอะไรเงี้ย ailment ก็คือการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะการไม่สบายเล็กๆน้อยๆเราจะเรียกว่า ailment นะคะ แล้วก็ infection คือการติดเชื้อนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่เราจะมีอาการคล้ายๆกับโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือโค โคคือไข้หวัดนะคะ เป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยนะคะปวดหัวตัวร้อนมีน้ำมูกไหลนะคะ ไอจามนะคะ เราจะเรียกว่าโค เช่นคุณพูดว่า I have a cold ก็แปลว่าตอนนี้ฉันเป็นหวัดอยู่นะ เป็นหวัดธรรมดานะคะ อาจจะพักผ่อนน้อยนะคะ ไปเจอฝนนะคะ ไปออกแดดนานๆนะคะทำให้อุณหภูมิร่างกายปรับตัวไม่ทัน เราก็อาจจะเป็นหวัดได้ เรียกว่าโค โคตัวนี้ไม่ได้แปลว่าหนาวนะคะ โคตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าไข้หวัดนั้นเราจะพูดว่า I have a cold นะ I have a cold นะเป็นต้นนะคะอ่ะอีกโรคหนึ่งที่ใกล้เคียงกันคือไข้หวัดใหญ่ค่ะ เราจะเรียกว่า flu นะ flu flu เนี่ยเป็นคำย่อของคำว่า influenza นะคะ influenza นะคะ อันนี้คือคำเต็มนะคะ แต่เราย่อ F L U flu เฉยๆ แปลว่าไข้หวัดใหญ่นะคะ อันนี้ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็อาจจะมีปวดเมื่อยตามตัวอุณหภูมิร่างกายสูงนะคะนั้นต้องนอนพัก ส่วนไข้หวัดธรรมดาอาจจะไม่จำเป็นต้องนอนพักก็ได้นะคะ เป็นแค่ดูแลนะคะ ทานยาแก้ปวดหัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นมันอาการไม่หนักเหมือนกับ flu flu นี่อาการจะหนักนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือโรคนะคะต่างๆนะคะอ่ะศัพท์คำต่อไปนะคะ ที่น่าจะเกี่ยวข้องนะคะกับยุคสมัยนี้นะคะเผื่อนักเรียนไปอ่านเจอนะคะคำต่อไปคือคำว่า symptom นะคะ symptom symptom แปลว่าอะไร แปลว่าอาการ เวลานักเรียนไปหาหมอคุณหมอจะถามเลย what is your symptom อาการคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมีหัวข้อให้เรียนด้วยเรื่องการเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะเป็นหัวข้อในชั่วโมงอื่นๆถัดไปนะคะอ่ะ ต่อไป fever fever แปลว่าอะไร fever แปลว่ามีไข้ Do you, I have a fever แปลว่าตอนนี้ฉันมีไข้นะ อะไรอย่างเงี้ยฮะคำต่อไปนะคะ cough มันลงท้ายด้วย gh นะคะ แต่เวลาออกเสียงเป็นเสียง f เสียงตัว f นะคะ ต้องออกเสียงว่า cough cough ลองออกเสียงสิคะ ลองฝึกนะคะ ลองฝึกออกเสียง cough นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่ fever นะคะ ออกเสียงว่า fever v เสียง v ตัว f นะคะ fever นะคะ เป็นแค่เส้นทำให้เส้นเสียงมันสั่นนะคะ fever นะคะ fever อันนี้ cough นะคะ เจ็บคอ อันนี้คอนะ ลำคอเราเนี่ยเรียกว่า throat นะคะ throat นะคะ เจ็บคอก็ sore throat I have a sore throat ก็คือฉันมีอาการเจ็บคออย่างเงี้ยนะคะคำต่อไปนะคะ sneeze นะคะคำว่า sneeze sneeze แปลว่าอะไร แปลว่าจามนะคะ จามนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าใครจามต้องรีบเดินหนีใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ runny nose nose แปลว่าจมูก runny ไม่ได้แปลว่าวิ่งนะฮะคำว่า runny nose แปลว่ามีน้ำมูกไหลนะคะ runny คือมันไหลออก มันวิ่งออกมา มันไหลออกมาก็คือน้ำมูกนะคะ มีน้ำมูกนั่นเองนะคะ มีน้ำมูกไหล runny nose นะคะ headache headache สังเกตไหมคะครูออกเสียงไม่ได้ออกเสียงเสียงครูออกเสียง เพราะนั้นคำนี้ออกเสียงว่า headache C H E ออกเป็นเสียง k นะคะ headache แปลว่าปวดหัวนะคะ เป็นต้นนะคะคำศัพท์ต่อไปที่เกี่ยวกับโควิดนะคะ เป็นอาการบางส่วนของโควิดนะคะ ก็คือ rash นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าคนป่วยหลายคนนะคะอาอาการอาจจะไม่มีอาการอย่างที่เขาบอกมาตั้งแต่แรกอาจจะมีผดผื่นขึ้น ผื่นตรงนี้เราใช้คำว่า rash นะคะ rash เสียง C S เสียง S H นะคะ ลากยาวนิดนึงค่ะ แปลว่าผดหรือผื่นนะคะ ที่ขึ้นตามร่างกายนะคะ บางคนอาจจะมีอาการเขาเรียกว่าท้องเสียนะคะ คำนี้นะคะเขียนแบบ อเมริกันนะคะ ถ้าเขียนแบบอังกฤษนักเรียนก็เติมตัว O หลังตัว H ลงไปนะคะ คำนี้ออกเสียงว่า diarrhea นะคะ diarrhea นะคะ ลงเสียงหนักพยางค์สุดท้ายนะคะ diarrhea นะคะ แปลว่าท้องเสียนะคะ คำนี้ก็คืออาการคลื่นไส้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการคลื่นไส้ คำนี้ออกเสียงว่า nausea หรืออาจเสียงว่า nausea ก็ได้นะคะ ตรงนี้ออกเป็นเสียงตัว S หรือตัว Z ก็ได้ ออกได้สองอย่างนะคะ nausea หรือ nausea ก็ได้นะคะ แปลว่าคลื่นไส้นะคะ เมื่อคลื่นไส้เสร็จนะคะ เราก็อาเจียนออกมานะคะ ก็คือ vomit vomit แปลว่าอาเจียน หรืออีกคำหนึ่งที่เราสามารถคือ throw up มันออกมา มันอัพขึ้นมานะคะ ก็คือการอาเจียนของเราเอง มันขึ้นมาจากข้างล่างใช่ไหม throw up นะคะ แปลว่าอาเจียนนะคะ อันต่อไปนะคะที่เราสามารถเอ่อจะเจอได้เวลาเราอ่านข่าวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องโรคโควิดนะคะ คือใครถ้ามีอาการต่อไปเนี่ยค่ะ เวลาไม่สบายเป็นโควิดเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็คือคนที่เป็นโรคหอบหืด โรคหอบหืดเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า asthma นะคะ asthma ลงเสียงหนักพยางค์แรกนะคะ asthma นะคะ แปลว่าโรคหอบหืดนะคะ ต่อไปนะ อันนี้โรคนี้นะคะ ก็คือโรคเบาหวานนะ เอาเสียงว่า diabetes นะคะ diabetes นะคะ diabetes ก็คือโรคเบาหวานนะคะ โรคต่อไปนะคะก็คือโรคปอดอักเสบนะคะ โรคปอดอักเสบก็คือ pneumonia นะคะ ออกออกเสียงว่า pneumonia นะคะ pneumonia ลงเสียงหนักพยางค์ที่สองนะคะ pneumonia เราไม่ออกเสียงตัว P นะคะ เราตัดเสียงตัว P ออกไปเลยค่ะ ให้เหลือแต่ตัว N นะคะ pneumonia นะคะ ก็คือโรคปอดอักเสบนะคะ แล้วก็โรคสุดท้ายนะคะที่ใครเป็นโควิดแล้วเนี่ยจะเป็นอันตรายมากเลยนะคะ ก็คือวัณโรคนะคะ วัณโรคเนี่ยเราออกเสียงว่า tuberculosis นะคะ tuberculosis นะคะเอ่อ tuberculosis ก็คือแปลว่าวัณโรคแตกต่างกัน อันนี้โรคปอดอักเสบนะคะ ส่วนนี้คือวัณโรคนะคะ นะคะ เป็นไงบ้างฮะ ได้เรียนคำศัพท์นะฮะ เกี่ยวกับโควิด นะเกี่ยวกับอาการที่อาจจะเจอได้นะคะ หรือว่าใครที่มีอาการต่อไปนี้ก็ระวังตัวเองนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะ อันนี้อาจจะเจอได้ในการอ่านข่าวนะคะ นักเรียนไปอ่านข่าวติดตามข่าวในเว็บไซต์นะคะ หวังว่าช่วงที่เบรกไปกลางวันมีคนเข้าไปในเว็บไซต์บางกอกโพสต์แล้วบ้างนะคะ ถ้าเรียนเข้าไปในเว็บไซต์บางกอกโพสต์เนี่ยนะคะ มันจะมีไอคอนตรงคำว่า learning ลองคลิกเข้าไปเลยค่ะ มันจะมีอะไรให้นักเรียนได้เรียนรู้เยอะมาก โดยเฉพาะข่าวปัจจุบัน นักเรียนจะได้เรียนคำศัพท์เพิ่มมากขึ้นนะคะ จากเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ของหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะคะ โอเค อ่ะนอกจากศัพท์เหล่านี้ละ ยังมีศัพท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังเผชิญอยู่นะคะ ศัพท์ที่เอ่อเราเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเรานะคะหลายๆคนเลยนะคะคำศัพท์คำแรกเลยนะคะก็คือคำว่า social distancing ตอนนี้เราเนี่ยอยู่ในคำนี้กันอยู่นะฮะ online learning เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งวิธีแก้ปัญหาอย่างหนึ่งนะคะของการระบาดของโรคนะคะเพราะว่าเราต้อง social distancing นะคะคำว่า social distancing เนี่ยนะคะเอ่อเป็นคำที่เมื่อก่อนบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลยเนาะไม่เคยอาจได้ยินเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาได้ยิน แต่ความหมายใช้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะคำที่สองคือ physical distancing อืมเคยได้ยินกันไหมฮะ physical distancing มันแตกต่างจาก social ยังไงเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะ แล้วใหม่ล่าสุดเลยนะคะก็คือ new normal new normal เอ๊ะ แปลว่าอะไรนะคะอ่ะดูที่คำทีละคำเลยค่ะ คำแรกเลยค่ะ social distancing คืออะไร social distancing คือการเว้นระยะห่างทางสังคม คำว่าการเว้นระยะห่างทางสังคมนั่นคือเราเอ่อเรียกอะไรนะ พบปะกันให้น้อยลง <laughs> นะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราอะ social distancing ไม่งั้นนักเรียนต้องมานั่งอยู่ในห้องเรียนครูสอนหน้าห้องเรียน อันเนี้ยมันไม่ใช่ distancing ละ อันนี้เราใกล้ชิดกันเลย เพราะฉะนั้นก็คือการพบปะนะคะ เว้นระยะห่างของการทางสังคม การพบปะ การนัดกันเจอกินข้าวสังสรรค์อะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเรียกว่า social distancing ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตัวนี้ค่ะ เป็น social distancing แล้วมันแตกต่างจาก physical distancing ยังไง physical แปลว่าอะไรคะ ไม่ใช่วิชาฟิสิกส์นะคะ physical physical แปลว่าทางกายนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการเว้นระยะห่างทางกายนะคะ ทางกายนะคะ ก็คืองดเว้นจากการสัมผัสร่างกายกันนะคะ ปกติฝรั่งเวลาเจอกันต้องทำไมคะ จับมือใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ไม่ละนะคะ แม้กระทั่ง Prince Charles นะคะ เวลาเจอพบปะใครท่านก็ยกมือไหว้นะคะ เดี๋ยวนี้จะเอ่อเป็นการทักทายแบบใหม่นะคะ ของไทยเราที่ดังไปทั่วโลกเลยคือไหว้นะคะ อันนี้ก็คือ physical distancing นะคะ ก็คือเว้นระยะห่างทางกายนะคะ ไม่สัมผัสกันนะคะ หรือว่าอยู่ห่างกันสองเมตร เมตรครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น physical distancing คือห่างๆไว้นะคะ อย่าเข้ามาใกล้มากไป และคำล่าสุดเลยค่ะ เพิ่งมีการใช้เมื่อประมาณสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือคำว่า new normal นะคะ new normal แปลว่าอะไร new แปลว่าใหม่ normal normal ถ้าแปลตรงตัวแปลว่าปกติธรรมดาเนาะนะคะ แต่ความหมายตรงนี้มันแปลว่า อันนี้ครูแปลตาม ราชบัณฑิตยสถานนะคะ ราชบัณฑิตยสถานบัญญัติไว้ว่าคำว่า new normal แปลว่าฐานวิถีชีวิตใหม่ นะคะ ฐานวิถีชีวิตใหม่ แต่คนปัจจุบันนิยมใช้คำว่าวิถีชีวิตใหม่ โดยเขาตัดคำว่าฐานไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคำว่าฐานชีวิตเนี่ย ฐานการดำเนินชีวิตเนี่ย มาจากคำว่า norm N O R M norm ก็คือวิธีการดำเนินชีวิตนะคะ และเขามาบัญญัติใหม่ว่าเป็น new normal นะคะ ก็คือฐานวิถีชีวิตใหม่ คำว่าฐานวิถีชีวิตใหม่คืออะไร ก็คือรูปแบบการดำเนินชีวิตแบบใหม่ที่แตกต่างไปจากอดีตเลยนะคะ จากเมื่อก่อนถ้าเรียนในห้องเรียนเนาะต้องเป็น face to face instruction คือการสอนกันระหว่างครูกับนักเรียน แต่เดี๋ยวนี้เป็นระบบออนไลน์กันมากขึ้นนะคะ ระบบออนไลน์นี่มีมาก่อน ก่อนที่จะเกิดโควิดด้วยซ้ำ เช่นการเรียนทางไกลนะคะ การเรียนทางไกลหรือว่าการประชุมนะคะ การประชุมกันทางเอ่อทางไกลนะคะ video conference อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือว่าเราต้องทำอะไรคะ วิถีวิถีชีวิตแบบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือเราต้องสวมหน้ากากนะคะ ต้องสวมหน้ากากเรียกว่าเป็นเอ่อ อะไรปัจจัยสี่ในส่วนของเรื่องเครื่องนุ่งห่มของเราเราต้องมีนะคะ เราต้องมีอะไรบ้างคะ เราต้องพกอะไรคะ เจลนะคะ เป็น hand gel นะคะ เป็น แอลกอฮอล์เจลนะคะ ต้องพกนะคะ ต้องพก อันเนี้ยมันก็ถือเป็น วิถีชีวิตแบบใหม่ของเรา แล้วเมื่อก่อนเราไม่ได้ต้องพกเลยใช่ไหมคะ น้อยคนน่ะที่จะพกแอลกอฮอล์เจล น้อยคนที่จะพกนะคะ แต่ครูนะพกตลอดนะ เพราะเวลาออกไปทานข้าวนอกบ้านครูก็จะใช้เจลล้างมือนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นโอเคสำหรับครูปกติ แต่อันเนี้ยไม่ปกติเลยค่ะ ต้องมาใส่หน้ากากนะคะ นั่งทำงานก็ต้องใส่หน้ากาก แต่สอนหนังสือขอขอเปิดกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่มีใครนะคะ ครูสอนอยู่คนเดียวนะคะ โอเค อันนี้ก็คือคำจำกัดความนะคะ ของคำใหม่ๆนะคะ ที่นักเรียนจะได้เห็นกันนะคะ ได้เห็น กันมากขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะคะ โอเค Now I hope you have learned more about new words relating to โควิด สิบเก้า นะครูก็หวังว่านักเรียนได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเนาะ เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า นะคะ โรคที่กำลังกำลังระบาดไปทั่วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น pandemic เนาะ ถือว่าเป็น pandemic แล้วตอนนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ระบาดที่อู่ฮั่นอย่างเดียวละ มันกระจายไปทั่วโลกแล้ว ก็เลยเรียกว่าเป็น pandemic ได้นะคะ อ่า ตอนนี้ครูขอกลับเข้ามานะ